ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพหนึ่งเกมมิ่งกันอีกครั้งนะครับผมก็เอาเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ตอนนี้เรากำลังโดน raid นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเข้าเรื่องเรื่องอีกทีเดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนเรื่องการทำกระเป๋าครับผมเนี่ย ดูซิมันจะลงทางไหนผมพยายามกั้นหลายทางอ่าสรุปมันติดอยู่ตรงนี้ครับผม เฮ้ย โดดได้วะ เราคือโหดด้วยตัวนี้ แต่ผมยังไม่มีผมอยากจับ ติดครับผมมันติดมันติดมันติด เอ่อตัวนี้ไม่ไหวตัวนี้ไม่ไหวต้องตัวนี้โอ้จะตายผมใจ ขอขึ้นหน่อยขอขึ้นหน่อย ขอขึ้นหน่อยอ่ะอยู่ไหนอ่ะ <laughs> จับไปตัวนี้ยังไม่มีเลยอ่ะ กระเด็นไปนู่นแหละไอ้ตัวนู้นกูนี่เบื่อจริง มามึงเจอกู เอาดิเอาดิ ขอจับสักตัวก่อนนะครับ อ๋อ โอ้ยผมโดนอะไรวะ ผมโดนอะไรวะ โดนโอ้โหเอฟฟิตเลยนะครับผม โดนกดไอ้ตัวนี้หล่นแล้ว หมันไส้จริง เพื่อนก็ไม่กันบ้านเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ เพื่อนบ้านโดนบุกครับเพื่อน เอาละ เจอกู มึงเอาเหรอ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  เจอนี่เอาละเอาวะมึงเอาอะไรอ่ะอ่ะ อ้าว ไม่รู้ครับผมว่าบ้านระเบิด <laughs> ยิงเพลินเลยกูโอ้บ้านหาย ไปไหนไปไหนไปไหน เออ shit <laughs> บ้านไหน บ้านผมหายครับผม ไม่มีใครทำร้ายบ้านนอกจากตัวเองเราตัวเราเองมากลับมา เข้าสู่เนื้อหาคลิปกันครับผมมาก็สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพหนึ่งเกมมิ่งนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เราอยู่กันในเกม palworld เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีว่า เอ๊ะทำเราสามารถให้มันกินอาหารออโต้ได้นะเผื่อใครไม่รู้นะครับผม ถ้าเป็น อะไรเล่าไม่ขึ้น ถ้าเป็นสัตว์ที่อยู่ในฐานคุณทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าการกินอาหารออโต้คือการทำตัวนี้ แล้วเอาอาหารยัดใส่ไว้เดี๋ยวเขาหิวเขาก็เดินมากินกันเองเนี่ยปั๊บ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 แต่มันจะมีเรื่องของ เอ่อตัวเรากับ ตัวเรากับสัตว์ที่อยู่ในทีมนะครับผมเพราะว่าเขาไม่ได้ออกมากินอาหารแบบพวกอื่นเขาเนาะเขาก็จะหิวเวลาเราออกไป สำรวจไปผจญภัยก็คือพวกนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวพวกเนี้ยอ่า สิ่งที่ทำคือคุณจะต้องไปหาสู้ boss เพราะอะไรเพราะว่าคุณหาสู้ boss แล้วคุณจะได้ตัว Ancient Technology Point มาแล้วครับผม สิ่งที่เราต้องใช้คือกระเป๋าครับผม อ่า นี่กระเป๋าเห็นไหม อ่า กระเป๋าดียังไงกระเป๋าคือ มันจะทำให้ สัตว์เนี่ยกินอาหารออโต้ ถ้าเราเอาอาหารใส่ไว้ในกระเป๋า ตัวนี้เป็น small feed ครับผมแล้วก็อีกอันตอนนี้ผมก็ได้อีกอันเป็น upgrade ของผมเนี่ย ก็จะใส่ได้สองสล็อต ก็ อยากให้เขากินอะไร หรืออยากให้ตัวเรากินอะไรลากใส่เข้าไปนี้ ตอนนี้ก็จะหมดปัญหาเรื่องเวลาสู้สู้อยู่แล้วเอ้ยตัวหิวว่ะเลือดลดว่ะอะไรอย่างนี้ เพราะว่าถ้ามันหิวปุ๊บมันจะกินนี้ออโต้ทั้งตัวเราแล้วก็ทั้ง พวกนี้นะครับผมจะหมดปัญหาเรื่องการหิวเลยสำหรับการทำแบบนี้ วิธี craft ก็ craft ที่ตัวเนี้ยครับผมเนี่ย ปึ๊ก High Quality Workbench นะครับผมเนี่ยก็นี่ ไม่ยากใช้แค่ Wood Fiber Leather Wood Fiber Leather ที่ยากคือคุณจะต้องใช้ Ancient Technology Point ที่ได้จากการฆ่า boss นั่นเองเนี่ย สำคัญนะครับผมสองอันนี้สำคัญนะก็คือที่ฟักไข่กับ Small Feed Bag อ่า อย่าลืมไป craft แล้วก็ บางคนก็ craft craft บางคนก็ craft จริง บางคนปลดจริง craft จริงแต่ไม่เอาอาหารมาใส่นะครับผม <laughs> คุณอย่าลืมลากอาหารมาใส่นะ บางคนนึกว่าเป็น shortcut เป็นอะไรไม่ใช่นะครับผมคือเอาใส่เนี้ยแล้วมันจะกินอัตโนมัติครับผมก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ